คือผมคิดว่ากำไรโลกถ้าจะยั่งยืนต้องใช้ ESG เป็นแนวทาง เพราะว่ามันเปลี่ยนระบบนิเวศทั้งหมดของประเทศ คล้ายๆว่าไม่ใช่ทางเลือกแล้วมันเป็นทางรอดเท่านั้นล่ะ เรื่อง ESG หรือสิ่งแวดล้อมและเรื่องสังคมและเรื่อง governance เรื่องการกำกับดูแลกิจการที่ดีเป็นเรื่องใหญ่มาก ตลาดให้บริษัทจดทะเบียนเนี่ยเตรียมตัวมาพอสมควร การรายงานเรื่องของคาร์บอน เรื่องของกิจกรรมที่ทำเรื่องของบอร์ดอะไรต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของตัว E เนี่ย เป็นตัวใหญ่ Carbon Footprint แล้วมันก็จะมีกฎหมายพระราชบัญญัติเกี่ยวกับภูมิอากาศนะซึ่งก็จะกระทบแล้วก็ globally ที่มีเรื่องภาษีอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทจดทะเบียนถ้าไม่ปรับตัวก็จะปรับตัวยาก
ตอนนี้ความพร้อมบจ.มีสักกี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่าไม่ถึงครึ่งมั้ง ไม่ถึงครึ่ง เพราะว่าเขาคิดว่าการลงทุนเรื่องของพวกนี้มันไม่คุ้มกับกำไร People Planet และ Profit เนี่ยมันไปด้วยกัน นี่บริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ต้องทำ แต่บริษัทเล็กๆ MAI ก็จะมีปัญหาว่า ถ้าผมไปลงทุนทำพวกนี้กำไรผมก็หายไป แต่ความจริงวันนี้ BOI เพิ่ง ออกมาตรการให้ SME เนี่ยสามารถได้รับสิทธิประโยชน์ภาษีเพิ่มขึ้นจาก 3 เป็น 5 เพราะเดิมสิทธิประโยชน์ภาษี 3 ปี ไม่มีคนขอขอน้อยมาก ส่วนใหญ่ก็เป็นบริษัทใหญ่ บริษัทเล็กมีปัญหาเรื่องการเข้าถึง ไปลงทุนของแบบนี้มันต้องใช้เงิน ถ้ารัฐบาลมีกองทุนเนี่ยซึ่งวันนั้นในที่ประชุมเนี่ยท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีบอกว่านี่เรามีเงินอยู่ประมาณ 2,000 ล้าน ให้กู้ ไปทำพวกนี้หรือว่าธนาคารก็จะจัดเงินกู้บางอย่างให้กับลูกค้าที่ทำเรื่องนี้ แล้วเข้าเกณฑ์ BOI อย่างเงี้ยก็คือ profit ก็มา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ครับก็หวังว่าจะเพิ่มจำนวน ผู้เข้าร่วม ESG เนี่ยมากขึ้น ผมก็เชื่อว่าถ้าทำอย่างเงี้ย growth rate มันจะต้องขึ้น ตลาดก็เลยเริ่มสร้างแพลตฟอร์มเรื่องข้อมูลต่างๆ เริ่มมีเรียกว่า ESG Academy อบรมบริษัทจดทะเบียนเจ้าหน้าที่บริหารให้เห็นความสำคัญ และรวมถึงกระทั่งที่ IOD ที่สมัยผมเป็นประธานเนี่ยก็เริ่มมีการเรียกว่า Tone from the top บอร์ดจะต้องไกด์มีเป้าหมายของ ESG ของบริษัทจดทะเบียน หรือบริษัท SME ด้วย เพราะว่ามันเปลี่ยน ระบบนิเวศทั้งหมดของประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญ ข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญมากว่าถ้าไม่มีข้อมูลว่าบริษัทเราใช้ คาร์บอนไปเท่าไหร่ลดคาร์บอนไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีกระบวนการที่ทำ carbon footprint แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ครับก็เป็นการส่งเสริมให้บริษัทจดทะเบียนทำข้อมูลก่อน เราจัดแพลตฟอร์มให้ว่าธุรกิจแต่ละอันนี้มันมีกฎเกณฑ์อย่างไรนะฮะรวมถึงการทำตัวอย่างของการลด carbon footprint เสร็จแล้วเราก็อยากจะขยายออกไปถึงคู่ค้าบริษัททะเบียนที่เป็นผู้ขายของผู้ให้บริการเขาก็ต้องมีแผนมาตรการในการลด carbon footprint ตลาดก็จะช่วยหาข้อมูลสร้างแพลตฟอร์มให้ที่คุณจะเข้าถึง วันนี้สิ่งที่ตลาดทำก็คือจริงๆยังไม่บังคับด้วยซ้ำว่าทุกคนต้องทำในเราเขาเรียกอะไรความสมัครใจนะครับที่จะกรอกข้อมูลเข้าไปใน 56-1 แล้วเราก็จะมาทำการประเมินว่าตรงไหนยังขาดตรงไหนครบเรตติ้งนะฮะโดยร่วมกับ FTSE Russell ระดับโลกเลย นั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ตลาดเริ่มทำไปแล้ว จะเริ่มใช้จริงๆปีหน้านะฮะปีหน้าก็จะเป็นการทดลอง ถ้าเรามีข้อมูลเรื่องการลด carbon emission แก๊สเรือนกระจกต่างๆเนี่ย แล้วก็ประเทศเริ่มมีกฎหมายนี้ใช้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ตลาดจะต้องทำก็คือว่าคาร์บอนเครดิตมาซื้อขายได้ไหมในตลาดคาร์บอนเครดิต ซึ่งตลาดก็ทำงานร่วมกับหน่วยงานกรมภูมิอากาศ องค์กรก๊าซเรือนกระจก ว่าในที่สุดเนี่ยใครที่อาสาสมัครใครถูกบังคับ ก็จะมาเทรด ผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ซึ่งมันต้องมีขั้นตอนของมัน ผมเชื่อว่ามันต้องเกิดภายในระยะเวลาอันปี 2 ปีนี่แหละ พอกฎหมายใช้ปั๊บถึงตลาดต้องทำตัวให้พร้อมไง วันนี้มีปัญหาเรื่องการรับรอง ว่า คนที่รับรอง คาร์บอนเครดิตแต่ละ step เนี่ยเป็นใครเชื่อถือได้ไหม Verra มีการคุยว่าจะทำของอาเซียนอะไรเงี้ยมันก็เพราะมันแพงเหมือนกันนะการ certify พวกนี้โดยการขายซื้อแล้วเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ผมเชื่อต้องใช้เวลานิดนึง แต่ว่าตลาดพร้อมที่จะเป็นแพลตฟอร์มที่รองรับการเทรดคาร์บอนพวกนี้อาจจะเป็นแพลตฟอร์มใหม่หรือตลาดเนี่ยเป็นโทเค็นเป็นอะไรยังไม่รู้สำคัญคือ verifier คือคนรับรอง ว่าไอ้เนี้ย เป็นคาร์บอนที่เทรดได้จริง ถูกต้อง ดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไกลตัวแต่ว่าจริงไม่ใช่ไกลตัว ถ้าต่อไปกลตเริ่มบังคับ เราเริ่มเปิดเผยข้อมูล อย่างที่ผมเรียนว่า แพลตฟอร์มเรามีเพียงแต่ว่าวันนี้ทีมของบริษัทจดทะเบียน อาจจะไม่พร้อมเพราะยิ่งบริษัทเล็กๆอ่ะเขาไม่มีฝ่ายเรื่องนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาพร้อมเนี่ยจริงๆเขาต้องรีบพร้อมแล้วล่ะ เวลามันไม่รอ มีคนถามผมที่เวทีดูไบว่าที่คุณจะทำเรื่องนี้ต่อเหรอทรัมป์มาบอกทรัมป์มาแล้วก็ไป มันก็ต้องทำต่อไปไม่ใช่พอทรัมป์มา4 ปีแล้วไม่ทำอะไรไม่ได้นั่นสิ่งที่เราก็ต้องทำต่อให้ทรัมป์เขาจะไม่สนใจเรื่องนี้ ธนาคารในอเมริกาไม่สนใจเรื่องนี้ แต่ผมเชื่อภาพรวมของโลกมันต้องไปอีก4 ปีอะไรก็เปลี่ยนนะครับถ้าเราไม่ทำก็ลำบาก
มีเป้าหมายของบจไหมที่แบบอยากให้ growth จากครึ่งของ400บริษัทอะไรเงี้ย
อ๋อแน่นอนเราอยากให้ได้ทั้งหมดแหละซึ่งผมเชื่อว่าภายใน 2-3 ปีน่าจะหมดเพราะต้องบังคับอ่ะ ต้องบังคับให้เขาเข้า ถ้าอยู่ไม่เข้าอยู่ก็ออกจากตลาดไปผมคิดว่า กำไร โลก ถ้าจะยั่งยืนต้อง ใช้ ESG เป็นแนวทางในการบรรลุความยั่งยืนไม่ใช่ทางเลือกแล้วมันเป็นทางรอดเท่านั้นล่ะที่อยู่จะต้องรอดเพราะฉะนั้นอยู่ก็ต้อง ยึดหลัก ESG เป็นแนวทาง ก็คืออาจจะพูดว่า ต้องรักสิ่งแวดล้อม ลดความเหลื่อมล้ำสร้างความโปร่งใส สิ่งที่ผมอยากจะทำคือว่าตลาดจะเป็นแพลตฟอร์ม หาโครงการ และชวนบริษัทจดทะเบียน 800 บริษัทบริษัทเล็กคนละนิดคนละน้อยก็ได้ มาช่วยกันสมมติเราปลูกป่าปลูกได้1,000 ไร่อยู่ก็เอาคาร์บอนเครดิตไป1ส่วนอยู่ลงนิดเดียวเนี่ย แต่มันจะเกิด Big Impact ในชุมชนแห่งนั้นในภูมิภาคแห่งนั้นแต่ว่ามันจะต้องมีคนกลางที่ช่วย Verify จัดเป้าหมายเพราะเราผมคิดแบบ holistic ว่าอ๋อถ้าเราจะทำให้ชุมชนแห่งนั้นที่ไปลงทุนดีขึ้นด้วยเช่นเป็นชุมชนที่เป็นท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์มีสินค้าผลิตเอามาขายเข้าไปในสรรพสินค้าใหญ่ๆแล้วก็ให้เงินกู้เข้าไปสร้างวิสาหกิจเพื่อชุมชนหรือวิสาหกิจเพื่อสังคมที่จะขยายให้เกิดรายได้ขึ้นในชุมชนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำเขาก็โตอย่างมีความยั่งยืน ถ้าทำแบบนี้ มันดีกว่าต่างคนต่างทำเช่นสมมติว่าผมเป็นธนาคารก็ไปปล่อยกู้ให้ ไปสอน Financial Literacy ให้ ผมเป็นบริษัท Department Store ขายของก็ผมรับของเข้ามาไปกระจายทั่วประเทศเขามีปัญหาเรื่อง Packaging บริษัทที่ทำ Packaging ก็ไปช่วยดีไซน์ Packaging ให้เขาเพราะมันจะเป็นองค์รวมของ ชุมชนทั้งหมดคือทั้งสิ่งแวดล้อมก็ได้ ขยะก็ลด รายได้ก็เพิ่มคือถ้าคุณเป็นบริษัทกอไก่คุณทำไม่ได้หรอก ถ้าคุณไม่มีพันธมิตรนี่ถามว่า แล้วใครจะเป็นพันธมิตรเป็นตัวกลางได้ผมก็คิดว่าตลาดนี่แหละ เราไม่มีส่วนได้เสียเราสามารถ บริษัทของพี่เหรอทำไอ้นี่ใช่ไหมผมชวนมาทำโครงการที่นี่ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมมาทำกันหน่อยได้ไหมร่วมกันปตท. Central CP whatever มาทำด้วยกัน มาดูแบบนี้มัน work ซึ่ง SET SE เนี่ยมันทำได้เพราะว่าถ้าต่อไปมันมีสตังค์เนี่ย ซึ่งวันนี้เราได้รับเป็นองค์การสาธารณกุศลนะเราไม่ต้องเสียภาษีนะถ้าเราทำงานนะใครบริจาคให้เราถ้าบริษัทบริจาคให้เราหักภาษีได้ด้วย นี่ตั้งมาปีนึงเนี่ยทุนจดไป50 ล้านต่อไปเราจะเพิ่มทุนแล้วแล้วเราก็อยากจะ develop แพลตฟอร์มให้ social enterprise ที่มันอยากทำงานเพื่อสังคม ที่เล็กๆๆๆมาใช้เราเราจะช่วยเขาแล้วเขาก็จะไปช่วยชุมชนแต่ละที่เขาไปช่วยอ่ะโดยเราจะช่วยงานถ้าทำได้ที่ผมคิดก็คือว่า outsource งานเราให้เราคุณไม่ต้องทำงานบัญชีคุณไม่ต้องทำงานผมจัดการให้เสร็จคุณก็ไปทำแล้วมีแพลตฟอร์มให้คุณ คุณก็ไปลุยงานคุณไป คือธุรกิจครอบครัวเพราะสำคัญอย่างที่เล่าให้ฟังนะว่าปีนี้เราจะจัดงานปีที่ 3 เพื่อจะเชิญคนเก่งๆมาพูดเรื่องธุรกิจครอบครัวเรื่องการ transformation นะปีนี้คอนเซ็ปต์คือการปรับเปลี่ยน ธุรกิจครอบครัวให้ทันต่อเหตุการณ์ซึ่งรวมถึงเรื่อง ESG ด้วยนะบริษัทครอบครัวดีๆเนี่ยมีอยู่เยอะมาก นะครับ ถ้าเราจะเห็นภาพเนี่ยเราก็จะบอกว่าถ้าอยู่ไม่มาในตลาดทุนเนี่ย การสืบทอดคุณอย่างยั่งยืนก็เป็นไปได้ยาก เพราะว่าถ้าคุณอยู่นอกตลาดคุณไม่ได้เข้ามาในตลาดคุณก็จะ retain คนเก่งๆไม่ได้ทุนคุณก็จะลำบากอย่างเงี้ยเรื่อง ESG เนี่ยถ้าคุณมาอยู่ใน สิ่งแวดล้อมที่อยู่ในตลาดทุนคุณก็ต้องปรับตัวให้มันเหมือนเพื่อนคุณที่จะเป็นไปด้วยกันแต่ถ้าคุณไม่ทำคุณก็อยู่คุณว่าคุณโอเคแล้วแต่จริงๆมันไม่โอเค นั้นตลาดทุนนั้นก็จะเป็น นอกเหนือจากการระดมทุนแล้วเนี่ยก็ทำให้คุณมี competitiveness คือแข่งขันได้ ในหลายหลายบริบททั้งคนทั้งกฎกติกาต่างๆนะครับซึ่งเราก็พยายามจะหา อะไรที่เป็นสิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้น คุยกับรัฐบาลเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ว่าจะทำยังไงให้จดทะเบียนเยอะๆซึ่งก็คุยกันยกตัวอย่างบอกว่าเนี่ย บริษัททะเบียนที่ไม่จดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์เนี่ยคุณจะคืน VAT เลยไม่ใช่ไปตรวจเขา เพราะ VAT นี่หลายบริษัทนี่คา 8-9 เดือนนี่เขาต้องไปกู้เงินแบงค์นะไม่มี cash flow อย่างเงี้ยเป็นต้นเหมือนกับ endorse ว่าถ้าบริษัททะเบียนนะอยู่ ได้ gold certificate จากรัฐบาลเพราะว่ามันมีผู้สอบบัญชีมีทุกอย่างอะ อยู่ควรจะต้อง treat เขา different from normal company หรือบริษัทปกติ ถ้าทำอย่างเงี้ยคนก็อยากเข้ามันก็ต้องสร้าง incentive ให้เขา เข้ามาแล้วอย่างที่ผมเล่าให้ฟังผมอยากจะมีหุ้นแบบ dual class เช่นถ้าคุณเข้าคุณกลัวเรื่องอำนาจ ควบคุมก็มีหุ้นบุริมสิทธิ์คุณแบบต่างประเทศคุณก็ขายหุ้นจำนวนหนึ่ง 20-30% แต่ว่าคุณยัง control ได้ ด้วยหุ้นบุริมสิทธิ์มีเสียงมากกว่าเขาอย่างเงี้ยทำได้ต้องแก้กฎหมายอย่างนี้เป็นต้นผมเชื่อว่าธุรกิจครอบครัวดีๆเนี่ยก็สามารถเพิ่มปริมาณขึ้นเยอะสถานการณ์ตลาดทุนไทย มันแย่หลายครอบครัวก็ยื่น filing แล้วไงหยุดผมเชื่อว่ายังมีอีกหลาย family ที่พร้อม ที่อยู่ใน pipeline แต่โฮก่อนแต่ส่วนใหญ่ที่ยื่นก็คือธุรกิจครอบครัวทั้งสิ้นซึ่งต่อไปนี้มันจะมีธุรกิจที่มันเป็น new economy แล้วก็จะดีไซน์ให้มันเข้าได้เร็วขึ้น ด้วยตารางอีกอันหนึ่งหรือเปล่านี่กำลังศึกษาอยู่อย่างเข้มข้นนะฮะ แต่ผมเชื่อว่าถ้าธุรกิจครอบครัวเข้ามาจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ มันก็จะดีไปหมดเรื่องของ governance เรื่องของ E เรื่องของ S มันก็จะช่วยเสริมกันไป ความขัดแย้ง ในครอบครัวก็อาจจะลดน้อยลงได้เพราะมันมีเรื่องการโครงสร้างที่ดีและเหมาะสมอะไรต่างๆ